อ่ะสวัสดีครับก็
มัน
วันนี้เราจะมา คัดเลือก คนเข้าแคนนะ
หนึ่งคน
หนึ่งคนนะเพราะมันว่างหนึ่งตำแหน่งนะ
เผื่อมีคนออกไปหนึ่งคนละ
นี่ก็เออ เป็นคลิปที่เราโพสต์ไว้
ใช่
คัดเลือกนะ คนต้องการเข้าเยอะมากนะมันก็เลยต้องมีกิจกรรมหน่อยนะ เราลองมาดูคลิปแรกกันเลย มา ไล่เรียงกันไป อาโบซึยะอันนี้คือ
โอ้ยรู้เล็ก
เออเอาใหม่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 
โอ้มันคอมโบแรงเกิน
เอา
โอ้คอมโบแรงเกิน นี่คอมโบแรงเกิน
โอ้
โอ้ คอมโบ ดูคอมโบมันโอ้น้ำแข็ง
โอ้น้ำแข็งตื้น
น้ำแข็งตื่นเลย
โอ้บะ โบ๊ะบะ
โอ้คอมโบเก่งอะไรกันนี่โอ้แมน เออ
ชุดใหญ่เลยอะคนนี้
สเก็ตไปกับพี่
อันนี้ ไออะไรอะโยรู้เล็กนี่น้องชอบเล่นมากนะแต่ว่า
ไม่ค่อย
ไม่ค่อยถนัดนะ มันเหมือนว่ามันต้องมันต้องแม่นจริงๆอะนะ
มันต้องไม่จริงๆ
ไม่งั้นไม่ติดนะ
ไม่ติดไม่ติดเท่ากับศูนย์
<laughs> ไม่ติดยกกระสุนใช่ โอ้
โอ้ย
โบ๊ะบะเลย
มันทำได้ไง
ใช่ไหมสุดยอดนะ
ทำได้ไง
ลองดูคนอื่นบ้างดูคนอื่นบ้างยังมีอีกยังมีอีก เออดูคนนี้คนนี้คลิปต่อไปคลิปต่อไป
คลิปต่อไปคลิปต่อไป
อาโบซึยะ ว่าไงว่าไงว่าไงเดี๋ยว
คือฟรีซะด้วย ผลดาร์กซะด้วย
ดูดูดูอันนี้ตัวแบบเบคอนนะ
ชาวคูณซะด้วย
เพื่อนเอายังเนี่ยเพื่อน
เพื่อน
ไปแล้วครับเลือดน้อยเลือดไปแล้วครับ
เขาไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วเป่าคูณไปแล้ว
ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ
ดูไม่โดนสิครับรออะไร
ดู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 
ไม่ใช่ครับตีนะมาสงสาร
น่าสงสารนี่น่าสงสารแต่ก็เล่นในคอมอยู่โอ้โหเป็นไง
คำคนแบบโอ้ย
อื มสองรับสองไปดิ
ทีเดียวนะ
เดี๋ยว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 
ดูคลิปต่อไป
ดูคลิปต่อไปก่อนดูคลิปต่อไปก่อน
ปบปบเจ้าปบปบปบ
ปับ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 เดี๋ยวตั้งความ
เออใส่คอมโบใส่คอมโบ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไอ้หนุ่มใจเย็นยังไม่ทันจะอะไรเลยจะจบคลิปแล้วละ โอ้ยลิขสิทธิ์ตอนนี้
มันเป็นไปไม่ได้นะผลฟินิกซ์มันเอาไปอยู่อะไรช่องสี่นะน่ะ
เป็นไงมิติใหม่อ่ะ อีกทีนี้ขออีกทีนี้ ดูไม่ทันเลยอ่ะดู อ๋อนี่ก็สอนเหรอ
เขาใส่คอมโบ
โอ้บ้ามุม วืส
คอมโบแรง
โบ๊ะบะ หัวจมจมผ้าคลุมเลย แรงวะ อ่าตามต่อไปตามต่อไปตามต่อไป อาโบซือยามีเพลงด้วยโอ้เพลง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 ไว้ก่อน ไอ้หนุ่ม ดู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 นี่คืออะไร
เขาจะทำ เขาจะทำอะไรหรอก เขาเกือบตาย เขาเกือบตายแล้ว
โอ้โอ้ ไปแล้วครับตอนนี้ ใจยังสู้ จังหวะนี้
เขาเฮ้ยเขามีคนเขาบอกใครไม่รู้
โบ เออ แสดงว่าเขาโดนล่ามาเขาต้องบล็อกไว้ ใจสู้ไหม
ใจสู้เลือดสัมพันธ์ก็สู้คิดดูดิ
สุดยอดสุดยอด
คิดดู มันก็ตายจนมันจนมันก็ตายมันทำได้ไง
เอาเลย สู้จนชีวิตหาไม่อ่ะ
มันทำได้ไงอ่ะ
บวกจนนั้นวินาทีสุดท้ายอ่ะที่ดูดิ ดูดูดู
ปับปับปับ
โยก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 ต่างตอนนี้ต่างคนต่างโยกครับโอ้โห
โอ้ย
มุมกล้องนี่เราดูไม่ทันเลยนะ
มุมกล้องนี่คือแบบ โฟร์ เค สุดๆ
เอาต่อต่อต่อไปต่อต่อไป
ต่อไปต่อไปต่อไป
อาโบซือยา
อันนี้ดูไปแล้ว
เหรอนี่ดูแล้วเหรอ
เออเออดูแล้วดูแล้ว เก็บต่อไปเก็บต่อไปเออ
นี่ต่อไปไป
ไปไป ไป
เอาเดี๋ยวอันนี้คือรูปหรือว่าอะไรคลิปเนี่ย
คลิป
ขยายก่อนขยายก่อนแต่เยอะนี่นุ่มโอ้โหคลิปนี้มันขยัน โอ้โห เปิดเพลงเพื่อความบันเทิงก่อนเด้ หยุดไม่ได้เลยนะเนี่ย มันจะไปอย่างเดียวเลย
ใช่
เพลงเปิดไม่ได้หรอกแต่เพลงลิขสิทธิ์ว่ะ คือ Facebook ล็อกไปเลยอ่ะ
เบอร์
อืม ดูแล้วกันดูให้ไวๆนะจับตาดู
จับตาจับตูดูดีๆคนเล่นคนนี้เล่นในโทรศัพท์ตึงเกิน
น้ำแข็งโอ้นี่เล่นเล่นในโทรศัพท์อ่ะคนนี้
ตึงเกินตึงเกินเซเบอร์
โบ โบ นี่เป็นไงรอบที่หนึ่ง
ตึงเกินไป ตึงเกินไป
ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ เล่นโทรศัพท์นี่คือเก่งนะเนี่ย เนาะ
ใช่
เนาะ
ใช่ใช่ใช่
เอาคนต่อไปคนต่อไปคนต่อไปอันนี้ใช่ไหม
คนต่อไป อ่านั้นเลย
เดี๋ยวใจเย็นๆกลัวเสียงลั่น คลิปก็เร็วจัดแต่ก็ถือว่าทำดีแล้ว เปิดเสียงได้ไหมเนี่ย
คือคือคือ
แจมร่มแจมร่มแจมร่ม
เสียงนะครับทุกแคน คนเดียวเขาส่งมาสองคลิปแล้วนะ
เหรอ แต่เราดูไม่ทันนะดิ ฟุบ
เล่นเล่นเก่งทั้งผลทั้งไอ้นี่อันนี้ดูไปแล้ว
เหรออ๋อ
ก็มารวม
รวมอยู่ในนี้เหรอ เอามาเราไปเราไปเราไป
โอ้โหจอเล็ก
อืม
โอ้
เราเล่นโทรศัพท์เล่นโทรศัพท์ดูดูดู
โหไม่มีอาคี ไม่รู้
นี่คือเล่นอะไรเนี่ยบิ๊กมัม
บิ๊กมัม
มัดซุป
มัส
เอาแล้วครับตอนนี้เห็นเป้าหมายไกลๆ กำลังชุลมุนกันอยู่กลางสนาม โยรุซัดเข้าไปครับ มายืนดูครับยืนดูก่อนตอนนี้
ยืนดูครับแล้วก็เปิดวีพีละ
เป็นไง ตัดสินใจเปิด พี วี พี แล้วก็ เอาแล้ว อือหือเข้าไปนัวเข้าไปนัวเข้าไปนัว
ตึง อ่ะ ทำไมคนที่ไม่มีโทรศัพท์ตึงอ่ะ
เนอะ เขาได้ไงในโทรศัพท์อ่ะ
ใช่ พูดราคาหัวด้วย
อือหือ
ตึงเกิน
อือหือ
อันนี้ก็คือ
อือหือ
อันนี้ก็คือเกินไปละ ต้นไม้ล็อกโดนต้นไม้ล็อกเข้าไป น่าสงสัย
ไอ้คนนั้นก็เดินให้ต้นไม้ล็อกได้ยังไงเนี่ย
เออ
มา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 อันนี้คือคลิปสองก็ส่งมาสองคลิป
เขาส่งมาจากที่วะ
อืม
มัมแม่
อันนี้คือเขาเออ
เปิดวีพีละ
เฟซบุ๊ก เขาปิดเสียงนะอันนี้ น่าจะโดนลิขสิทธิ์ นี่เขาใช้ผลบิ๊กมัมเหมือนเดิม
ตึง
อืม
ตึงตึงคมคม
แล้วก็เจอกับอะไรเนี่ยดาร์กเหรอ
ไม่นะเพื่อน โอ้ไม่นะเพื่อนอาอย่าตายนะเพื่อน
เขาบวกกันจังเลยนะ บวกแบบโอ้โหดูดิดูดิดูดิดูเลือดดิ
ใช่ ไม่ก่อน
จางๆอ่ะเลือดแบบจาง
เรื่องจางๆอ่ะโอ้โหบิ๊กมัมอุ้มไม่
ๆเกิน เลือดจางๆอะเนาะ
เรื่องจาง
เลือดจางๆแต่ว่าใจสู้อ่ะ
ๆใจใจสู้
เอาเราไปเราเราไป
โทรศัพท์เหมือนเดิม
ผู้คนเล่นในโทรศัพท์คือเก่งนะเนี่ยเอาไปคลิปคลิปยาวหน่อยใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ดูจะดูทัน
สองนาที
มีเสียงได้ไหมสองนาทีเหรอ ดูเสียงหน่อย โอ้เพลงเพลงเพลง นี่คือบิ๊กมัมมาใส่ฟ้า
ประตูซะด้วยเข้าประตูซะด้วย
บ๊อบเขาให้ ปั๊ม บิ๊กมัมอย่างนี้คนใช้ราคาหัวเยอะนะ
ใช่
ครับครับ
ลูมด้วย
ดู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 เล่นในโทรศัพท์
เห็ดเห็ดลูมเขาใช้กันลูมใน TikTok
เหรอ
ใช่ ใช้ลา
อืม
เป็นคอมโบโคตรแรง
ตั้ม
แรงจริง
ตรงนี้รัวแล้วรัวแล้ว
ใช้กับกระตังคุริอะ
เฮ้ยแต่ทำไมอันนี้เหมือนเหมือน ไปไม่ค่อยเข้าเลยนะ
โอ้ยเหมือนทั่วคมคมไปดิ
ไปแล้วไปแล้วครับจังหวะนี้ ประตูเหรอ ประตูนี่เป็นอะไรที่ไม่ค่อยอยากจะเล่นด้วยนะ
ตู ใช่ประตูมันเถื่อน
เสียเวลาไม่ใช่หรอ
skill ไม่ครบด้วย
เอาดิ
skill ไม่ครบแต่ใจสู้อ่ะ
ดูแล้วโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
คิดดูดิ skill ไม่ครบอ่ะหรือว่าเขาไม่ค่อยใช้
ดูดิดูดิ
skill นี้กัน
อืม
เขาจะตักอะไร
เล็งครับจังหวะนี้คือเล็ง เออ นี่เขาเผาอะไรฝั่งโน้นน่ะมันตีไม่ค่อยเข้าเลย
เออ
รู้สึกปะ
รู้สึก
รู้สึกมันตีไม่ค่อยเข้านะ
ใช่
คิดไปเองก็ไม่รู้นะ แต่ปกติบิ๊กมัมมันแรงอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ เขาก็เลิกครึ่งหลอดแล้วนะ
เออ ดูดิดูดิ
ตีไหม ดูดูดูไม่ลดไม่ลดไหม
เหมือนไม่ลดนะ
แต่แต่เขาลดแบบรัวๆ
อืม
เฮ้ย
มุดมุดประตูเข้าไปเลยอ่ะ อืม ว้าเขาให้ ดูดิดูดิ อือ
เขาไม่ได้ไปใส่ดาบนะ
เหรอ
เขาใส่ปืน เขาก็ปิดมา
จะชนะได้ไหมเนี่ย
จะจะอะไรนะ
ผมเจออย่างนี้ท้อ เลือดไม่ค่อยลดเลยโอ้โดนดูดแล้วครับ
โอ้ยสู้ได้ยัง
อืม ตาต่อไปตาต่อไป คนต่อไป
ไป
อันนี้ดูยังยัง
อุดาซะด้วยกระจับกุลิซะด้วย
อ่า เพลงเพลงเพลงอื้อ
อุ้ยกระตากุลิแรงเกิน
ตัวนี้ของใหม่ของใหม่
ไม่โดน
ทั้งดาร์คทั้งคาตาโกริเลยอ่ะ
แรงเกิน แรงเกินไปแรงเกินไป
ทั้งดูดทั้งกระชากกลับ
โอ้
แม้ อืมล้างแตกสแลกขาด
มันเกินไปป่ะ
อันนี้เรายังไม่ได้เลยนะไม่ยังไม่เคยเล่นเลยนะ
ลิงโกคูลิงโกคูรอบนี้ลิงโกคูแล้ว
ฟับฟู
เขาพูดได้ไงวะเนี่ย
อือหือ
เป็นคลิปตอนถูก มันเป็นจบที่สวยมาก
อืมดูดูดูคนต่อไปคนต่อไป
คนที่สู้กับน้องอ่ะ
ไม่ เหรอ
ใช่
นี่ก็สู้กับน้องเหรอ
แค่รู้แล้ว
ไม่ได้โทรศัพท์นะเฮ้ย
แต่จำได้ว่าเขาตายแล้ว
ใช่
แต่อย่างไรก็พยายามแล้ว
อืม กูแต่เขาก็เก่งแหละเล่นโทรศัพท์อ่ะ เล่นโทรศัพท์อ่ะเราจะทึ่งกับคนที่เล่นในโทรศัพท์มาก ถึงแม้ว่าจะแพ้ ต้องใช้ความพยายามสูงมาก นี่ค่าหัวเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้คนเนี้ย
น้องก็จำไม่ได้เหมือนกันจำได้แต่ตัว
อืม
แต่เขา เก่งมากเลย
อืม
น้องๆถูกใจ
ตกน้ำ อืม
ตกน้ำด้วย คลิปต่อไปเปิดปีซะด้วยคลิปนี้เปิดปีซะด้วย
วันนี้มืออาชีพมืออาชีพ ดูมืออาชีพหน่อย เปิดเสียงไม่ได้เปิดเสียงไม่ได้ติดลิขสิทธิ์ บัฟเขาให้โบโบโบบ้าโบบ้าโบบ้าโหปิงห้าร้อย
แม่มันไม่รู้สึกปิงเลยเหรอ
เจอกับอะไรเนี่ย สั้นเหรอ วับ วับมูฟ
สุดยอดสุดยอด นั่นแหละโอ้ยโดนโดนพิษ โดนพิษตาย
ให้ไปตายระดับหน้า คือยิงให้ติดผิดไปอ่ะ
ยิงให้ติดพิษไปมันก็ตาย
เออ
ไอ้ไอ้มาคอมโบแบบสวยเกิน เออไม่โดนไม่โดน นะเพื่อน ไปนะเพื่อน ไปนะเพื่อน เออมันต้องอย่างนี้สิวิธีการเปิดเป็นอาชีพ
สู้จนใจขาดอ่ะ เลือดสามพันอ่ะ อืม
แต่ก็สู้ได้
ถือเยี่ยมถือเยี่ยม
เนี่ยตรงนี้เราสองหมื่นเลยนะ
คนนี้เหรอเมื่อกี้เราดูอันนี้เหรอ
เมื่อกี้เราโดนน้ำไปแล้วต่อไปอันนั้นแหละ
ต่อไป นี่นะ
เออสายฟ้าซะด้วย
มาดูครับครับ
เขาคนเดิม
พูดเพลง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 
คนเดิมใช้คอมโบน้องใส่ปืน
เหรอ
ใช่คอมโบน้องเลย
บัฟเขาให้บัฟ สามทับสาม
โอ้โหเมื่อก่อนเลยอ่ะพ่อ
อืม
ส่งมาตั้งแต่เมื่อก่อนเลยเอาโดนแข่ง
อืม ดูดูดู เออ ไปปืนเหรอ ไปกลางอากาศไปดิ นี่คือ
เออ
จบไป
เยี่ยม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 
เยี่ยมอยู่นะ โอ้ยส่งมาหลายคนเหมือนกันนะเนี่ย
ส่งมาหลายคนเหมือนกันนะเนี่ยนั่งมี อี พี ต่อไปแน่นอน มีโทรศัพท์ด้วยรอบนี้
เออเราต้องดู
ซุยซุยมันซุป เออ
ไม่ใกล้หน่อยไม่ได้ยิน ได้แล้วสอง
เขาไม่ใช้ผลเหรอ
อืม อืม
ผลเขาอยู่ไหนอะซุยซุยตัน
อืม
ซุยซุยตัน
อืม
เขาใช้ผลเวลาเวลาเขาใช้ผลเขาใช้ยังไงอะ
นั่นไงต้องดูอ่ะดูเลย
เขาใช้ช่องผลยังไงอะ
กดได้ ยังงงอยู่ว่าจะกดยังไง ต้องเป็นคนที่มีความพยายามอย่างสูง กว่าจะเล่นได้คล่องนี้นะน้องลองเล่นลองเล่นบ้างไหม
ก็ได้นะแต่มันเล็ก
ทำคลิปเล่นทำคลิปเล่นในโทรศัพท์แบบเขาอะ
เออโอเค
โอ้โห
ทำได้ไง
ปื๊ดปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บโยก
ฟุบวับตุ้ม
เก่ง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 
เก่งเก่งเก่งคลิปต่อไปคลิปต่อไปไม่มีแล้วเหรอ
คลิปต่อไปต่อไปต่อไปมีอีกไหม
ต่อไปมีไหม
มีอีกไหมมีอีกไหมเดี๋ยวเราได้ตัดสินใจ อ่าหมดแล้วนะเดี๋ยวขอเวลาเลือกก่อน
หมดแล้ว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 
ตัดสินใจก่อน มาตอนนี้เราก็
จับฉลาก
เราจะใช้การจับฉลากแทนนะเราเอารายชื่อนี่ใส่ไว้ในนี้นะ
อ่ะ
เพราะว่า ทุกคนก็ตั้งใจแล้วนะจะได้ ไม่มีการเสียใจกันนะ
ใช่
นะเออ ง่ายสุด จะเก่งไม่เก่งก็ ไม่เป็นไรได้สิทธิ์เท่ากัน โอเคนะจะให้น้องจับนะ ชื่ออยู่ในนี้แล้วเนี่ยเราทำใส่กระดาษไว้ทุกคน
ทุกคนไม่มีเนี่ยไม่มีใคร ออกไปแน่นอน
มาลุ้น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 
ลุ้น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 
อืม ชื่อชื่อ
ใครอะใครอะ ใคร
คุณโอม น่าจะเป็นคุณโอมนะ
ไม่จะใช่
น้องเรียกว่าน้องมันน้องกับพี่อ่ะเนี่ยเนี่ยเห็นปะ เห็นปะ เออเนี่ย เดี๋ยวให้ดูในอันนี้แล้วกันนะ น่าจะอ่านถูกนะ เดี๋ยวเราจะทักไปแล้วกันนะทักไป ทางข้อความ แล้วก็เดี๋ยว
อมจริง
ว่างว่างแล้วก็จอยเข้ามาในเซิร์ฟนะแล้วก็เดี๋ยวรับเข้า clan โอเคปะ ก็ สรุปเป็นนี่น้องโอมนะ เราจะมาดู
ค่าหัวสองจุดห้า เอ็ม
สองจุดห้า เอ็ม เองหวังว่าจะได้เข้านะนี่ได้เข้าจริงๆด้วยเรามาดูกันอีกทีนึง อ๋อที่บิ๊กมัมตีกันนานๆนะนะ ใช่ปะ
ใช่
อ่า โอเคงั้นเดี๋ยวทำไปนะ